สวัสดีค่ะทุกคนแพรแพรซิลค่ะ วันนี้เรามากับไมโครโฟนนะคะ ก็จะมา reaction ของวง Powerpat กันอีกนะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยแพรทำ reaction เพลงคำสาปไปแล้ว แล้วคราวนี้แพรตามมาจาก IG ของพี่แพท Powerpat นะคะ ซึ่งบอกว่าเป็นเพลง MV ที่หาดูยากที่สุดในโลกนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องตามมาค่ะ ซึ่งเนี่ยที่แพรมาดูตรงหน้าจอก็คือเป็นเพลงอย่าเขย่านะคะ 2543 ตอนนั้นอายุกี่ขวบนะ นึกก่อน ทุกคน 2543 แพรอายุ 9 ขวบ ตอนนั้นทีวียังไม่เข้าในหมู่บ้านเลยยังต้องหมุนหมุนหมุนอยู่เลย ฉะนั้นนั่นก็คงแพรก็ไม่เคยดู MV นี้เราก็น่าจะเก่าจริงเพราะว่ารูปทรง MV ยังเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่เลย เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ คือ Powerpat เขามีช่องเป็นของตัวเองกันแล้วนะคะทุกคน อันนี้เขาลงใน channel เขากัน มาเป็นเป้า ไม่เคยดูจริงๆค่ะ เพราะว่าตอนนั้น9 ขวบจริงๆ โคตรหล่อ ตาสวยมาก นี่เป็นตู้กด อันนี้กดน้ำอะไรอะในตอนอายุฉัน9 ขวบมีตู้กดน้ำด้วยเหรอ โอ้โห ล็อก เสียงแบบ โอ้พี่แพทเขาต้องยืนเอียง พูดถึงนะ ทรงผมต่างๆอะไรแบบนี้ในยุคแบบสมัยก่อนนี่ อาจจะเป็นผู้นำเทรนในตอนนั้นก็ได้นะ ตอน9 ขวบแพมยังไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกัน ต้องแบบ หล่อหล่อจริงๆ อ่ะ เท่อ๋อ แล้วก็ดอลลี่กล้อง เขย่าไม่กี่ครั้งอะระวังนะเธอ ท้าทายอะ อยากเขย่านะเฮ้ยแต่อยากเขย่าอะเฮ้ยคืออะไรเนี่ย โอ้อุ้ยดนตรีพี่พวกพี่เขาเล่นดีมากมากๆเลย อู้ร็อกเวอร์โอ้โหสีผมอันนี้พี่อะไรอ่ะที่ผมแดงๆอ่ะ <laughs> โอ้โห โอ้ อันนี้พี่เขาแบบใส่เยลทำให้ผมมันแดงหรือว่าทำสีผมให้มันแดง เออไม่รับรองความปลอดภัยนะคะ ฉันว่าเหล่าเบบีน่าจะอยากโดนเขย่าหรือเปล่าคะเนี่ย อยากรู้ก็ลองเขย่าดูนะจ๊ะ เอ้ยดีอ่ะนี่ไม่เคยดูจริงๆนะเนี่ย นึกถึงแบบ สมัยหนูเลยเนาะ นี่มีแบบข้างหลังมีอะไรนะ สะเก็ดไฟที่เจียเหรอ โบราณมากสะเก็ดไฟที่เจีย มันน่าจะเป็นพ็อปไฟอะไรหรือเปล่า แบบร็อกอะเนาะร็อก ก็ดูแล้วก็มีความสุข <laughs> ยิ้ม ทั้งๆที่แบบพวกพี่เขาทำหน้าเท่นี่ก็มีความสุขอะไรก็ไม่รู้ เออไม่รับรองความปลอดภัยชอบจริงๆเลยเพลงท้าทายนะ ดีก็จะเป็นใช้วิธีแบบว่าเหมือนถ่ายใต้ตึกแล้วก็ dolly เอาเนาะ เออ dolly กล้องไปอะจับอะไรเงี้ย เออโดยที่แบบไม่ต้องแสดง MV อะไรมากมายขาย วงค่ะ ขายวงขายเสียง อือหือหน้านักร้องก็กินขาดแล้วค่ะ ครูดิ้งเหรอตู้อะไรอะ เป็นสปอนเซอร์ในยุคนั้นเหรอหรือว่าอะไร อันนี้นี่คืออันนี้นี่ MV กระตุกหรือว่าคอมแพรกระตุก น่ารักอะทุกคนอย่าเขย่านะ หรือว่าอย่าเขย่าเอาจริงๆอย่าเขย่าใช่ไหมรู้นะ <laughs> เออน่ารักอันนี้ไม่เคยดูจริงเอาจริงๆนะเพลงยุคนั้นที่แบบไม่ได้ดูมีเขาเรียกอะไรอะ ไม่ได้ดูมีเทคนิคเทคโนโลยีในการแบบอะไรมากมายอะคือแบบมันเพราะด้วยตัวของมันเองด้วยดนตรีด้วยแบบเสียงร้องติดตามอีกหนึ่งผลงานได้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าเป็นคนตั้งปณิธานกับตัวเองไว้ว่าจะติดตามทุกผลงานนะคะไม่รู้แหละ สำหรับวันนี้แพรก็ไปก่อนอย่าลืม Subscribe แล้วก็ติดตามแฟนเพจ pearsilkstyle ด้วยค่ะบ๊ายบาย